ไปดูต้นนะต้นประมาณนี้ก็คือสามารถปลูกได้นะมันยังไม่ตายนะทุกคนมันปลูกง่ายมาก หนึ่งต้นที่เราฝังหลุมลงไปเนี่ยเราก็อาจจะได้เงินหรืออาจได้ดอกเบี้ยขึ้นมาประมาณบาท2 บาท
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากที่ผมเคยปลูกมันเทศไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับได้มีการตอบรับที่ดีมากๆนะครับแล้วก็มีลูกค้าสนใจที่จะซื้อมันเทศของผมแล้วก็ได้ทำการส่งออนไลน์แล้วก็ไปส่งตามบ้านด้วยนะครับก็เลยวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการปลูกมันเทศเพิ่มก็มันเทศเป็นอย่างนี้นะครับใครไม่รู้จักนี่ อย่างนี้นะครับนี่สีสวยๆตอนนี้ก็เริ่มประมาณเที่ยงแล้วนะครับก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงแหละนะตอนนี้ก็คือคุณแม่เนี่ยได้เริ่มปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยตามหลังด้วยนะครับเพราะจะได้ให้เสร็จเร็วๆนะวันนี้อากาศร้อนมากๆก็เดี๋ยวขอเติมพลังนิดนึง ขวัญใจคนใช้แรงงาน อย่างผมนะเหมาะกับเครื่องดื่มแบบนี้ ตอนนี้คุณแม่ปลูกได้2แถวแล้วนะครับคุณแม่ปลูกอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ทำการเด็ดยอด ของมันมาแล้วก็ เอามาปักๆนะตอนนี้ แม่ลงแล้ว ส่วนปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวผสมแกลบนะครับนี่ เห็นไหมแบบประมาณนี้ นี่คือขี้วัวผสมแกลบนะก็คือทำการโรยแล้วโรยก่อนที่จะยกร่องนะครับ ก็ทั้งสองแปลงเลยเดี๋ยวเราจะมา เริ่มปลูกกันนะ ไปดูต้นนะต้นประมาณนี้ก็คือสามารถปลูกได้นะมันยังไม่ตายนะทุกคนมันปลูกง่ายมากๆนะครับ 2-3 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวคงมา
នេះគាត់មកទឹកយកខ្លាចយកតាក់សេអី ដែរ
หาเสียม ไม่มีเสียมเดี๋ยวเขาแม่บอกว่าให้ไปเอาเสียมก่อนเดี๋ยวไปเอาเสียมแป๊บนึง
ได้หมดได้
ทีนี้เอาตามมา เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกของผมนะฮะก็นี่คือต้นของมันเทศนะครับ ก็ตอนนี้ทิ้งเอาไว้เนี่ยคือเนี่ยเราตัดแค่เนี้ยดูรากของเขาออก สีขาว ก็ หลุมละประมาณสองกิ่งนะฮะ เอาละครับตอนนี้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เหนื่อยอยู่นิดนึงนะอากาศมันร้อนมากๆนะวันนี้ไม่มี ไม่จะบังแดดให้เลยสักนิดนึงนะนี่ก็เป็นการลงทุนก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะสำหรับการที่เราไม่มีทุนเราก็ต้องลงทุนแรงของเรา ปลูกนะฮะก็เหมือนเป็นการสะสมนะครับต้นหนึ่งเราปลูกก็เหมือนเป็นการฝากออมที่มีดอกเบี้ย หนึ่งต้นที่เรา ฝังหลุมลงไปเนี่ยเราก็อาจจะได้เงินหรืออาจได้ดอกเบี้ยขึ้นมาประมาณบาท2บาทนะครับนี่ก็คือการลงทุนแบบต้องใช้แรง ก็สำหรับตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็น่าจะสุดแล้วเริ่มสุดแล้วตรงนั้นนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะก็เหลืออีก3แถว อยู่ตรงนี้อีกร่องหนึ่ง เป็นร่องนี้ ร่องตรงนี้ผมทำการยกร่องเมื่อตอนเช้านะก็ตอนนี้ดินก็แห้งแล้วเมื่อตอนเช้าเนี่ยดินมีความชุ่มมากกว่านี้นะมองไปดูน่าปลูกมากกว่านี้แต่ตอนนี้คือดินมันแห้งแล้วอากาศมันร้อนมากๆก็เดี๋ยวมาปลูกให้เสร็จเลยแล้วกัน สำหรับชุดนี้นะครับใครสนใจที่จะสั่งจองเอาไว้นะก็อีกประมาณ2เดือนกว่าๆก็เดี๋ยวสามารถมาเก็บผลผลิตตรงนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนั่นแหละนะใครที่ สนใจอยากดู วิวัฒนาการของเขานะครับว่าไอ้ที่ผมปลูกวันนี้ดูต้นเหมือนจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเกิดหรือเปล่า ตอนนี้ผมทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พอดีต้นมันไม่พอก็เลยนี่เหลือนิดนึง ก็เดี๋ยวพอดีคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะไปเอาพันธุ์ที่เป็นสีม่วงมาเสริมให้เต็มนะ เพราะว่าเราที่สวนเนี่ยมีตัวพันธุ์สีม่วงอยู่นิดหน่อย ก็จะเอามาเสริมให้มันเต็มๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่สูญเปล่าอุตส่าห์ยกล่องไว้แล้ว ตอนนี้ก็อากาศโอ้โหแดดดูแดด เที่ยงละก็เดี๋ยวต่อไปคงจะใส่ระบบน้ำนะฮะระบบน้ำช่วงแรกผมอาจจะเป็นในส่วนของการ รดมือก่อนละกันเนาะก่อนเราค่อยไปในส่วนของใส่พวกสปริงเกอร์นะให้มันแบบค่อนข้างที่จะให้มันแบบ ให้มันเกิดก่อนนะครับก็คือเราจะ ใส่หัวฉีดแบบใช้มือเรานะครับมันจะได้ตรงจุดแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องเสียน้ำเยอะนะครับแต่ก็จะเหนื่อยเรานิดนึงแหละนะเพราะว่าเราต้องลากสายแล้วก็ต้องยืนรถนะฮะก็จะเมื่อยเรานะแต่ถ้าเกิดเราใส่ระบบน้ำก็ดีนะใครจะใส่ระบบน้ำเลยก็ใส่ไปเลยแต่ผมไม่ดีกว่า เอาสายยางนี่แหละลากแล้วก็ฉีดเอา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยว เที่ยง เดี๋ยวไปดูตรงที่พันธุ์สีม่วงคุณแม่กำลังเก็บอยู่นะครับก็อยู่บริเวณข้างหน้าสวนนี่แหละ ดำเลยเวลาน้องร่วนใช่ไหม
ไม่สระ
นี่สีม่วง ต้นอวบสวยมาก เลย ดูลำต้นสีแดงๆเลย นี่คลุมอยู่กับต้นทุเรียน ต้นทุเรียนไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่น่าจะรอดแหละ
มีเจงไอ้เดิม
ออกใหม่แล้ว
เลย บ้านพันธุ์ไม่ใช่นะไม่เจง เรียนกับผม
ศัตรูพืช เต่าแตง เยอะมากๆ บินเป็นขยงเลยเอ้ย ชึบ โอเคครับทุกคนครับของแถวผมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือแถวคุณแม่นะครับ เหลืออีกนิดนึงประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ก็สำหรับการ เหมือนเรามาฝากเงินในธนาคารนะครับ คือเรากินดอกเบี้ยอีกประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขุดดูว่าเราจะได้ดอกเบี้ยเยอะขนาดไหนนะครับสำหรับการมาฝากเงินในดินครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะครับ ก็จะได้มารับชมกันเร็วๆนะครับ ได้รับชมก่อนคนอื่นนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามอัปเดตสวนผักของผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้การปลูกมันเทศนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย